ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ บทความจากเพจ Facebook คุณพศิน อินทรวงค์ ดูแลใจไม่จำกัดเวลา การดูแลใจตัวเองคือการดูแลความคิดความรู้สึกแต่ละขณะแต่ละขณะ ดีที่สุดคือให้ใจอยู่ในความรู้ตัวทั่วพร้อม สังเกตภาวะเกิดดับของสรรพสิ่ง ทั้งในตัวและนอกตัว โดยไม่ให้ใจเข้าไปปรุงแต่งต่อ แต่หากทำตรงนี้ไม่ได้ก็ขอให้ฝึกทำใจให้ว่าง ทำใจให้เป็นกลางๆ ให้สว่างผ่องใส แต่ถ้ายังทำไม่ได้อีก ก็ให้ทำขั้นตอนต่อไป คือฝึกตรึกคิดอยู่ในสิ่งที่เป็นกุศล คิดในสิ่งที่น้อมไปในทางความเมตตา ความหวัง กำลังใจ การเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ หรือจะคิดไปในลักษณะของการทำงานเลยก็ได้ คือให้ใจอยู่กับเนื้อหาสาระของงาน อย่าปล่อยให้ความวิตกหรือความคิดอื่นเข้ามาแทรก ทั้งหมดที่กล่าวมานี้คือสภาวะความคิดในทางดี ส่วนความคิดในทางร้าย เช่น ความโกรธ ความกลัว ความอยาก ความเหงา ความฟุ้งซ่าน หรืออาการหลงเพลินใจลอยไปกับความคิดในลักษณะนี้ เป็นทางที่บ่อนทำลายความตื่นรู้ของใจ หากปล่อยให้ใจเข้าไปคลอเคลียกับความรู้สึกเหล่านี้บ่อยๆ พลังใจจะค่อยๆหดหาย วันข้างหน้าความทุกข์จะเข้ามาได้ง่าย เหตุเพราะเราไปสร้างเหตุที่ทำให้ใจคุ้นชินกับการหยิบฉวยความทุกข์มาแนบใจโดยไม่รู้ตัว คนในยุคนี้มีความทุกข์ทางใจกันมาก เพราะเราไม่รู้จักเลือกคิด เราปล่อยให้ความคิดทำงานแบบไร้ทิศทาง ที่จริงแล้วความคิดเหมือนแม่น้ำสายใหญ่ แม่น้ำมีประโยชน์ก็จริง แต่ถ้าเราเอาตัวเองไปแช่อยู่ในน้ำตลอดเวลา เราก็มีโอกาสตายได้เหมือนกัน คิดเก่งยังไม่พอจะต้องหยุดคิด ต้องรู้จักเท่าทัน และวางตัวอยู่เหนือการทำงานของความคิดได้ ขอให้ทุกท่านลองสำรวจตนเองว่าในแต่ละวันท่านหมดเวลาไปกับความคิดในลักษณะไหน สำหรับท่านที่ชอบคิดในทางลบ คืออันตรายที่สุด ก็ขอให้ลองฝึกการคิดในเชิงบวก ส่วนท่านที่คิดในเชิงบวกอยู่แล้วคือดีพอใช้ได้ ก็ขอให้ลองฝึกวางใจไว้ในความว่าง คือว่างจากอารมณ์และความคิด จะเรียกว่าจิตเป็นสมาธิก็ได้ และหากใครฝึกมาถึงขั้นนี้แล้ว ถือว่าเข้าขั้นก็ขอให้ขยับขึ้นไปอีกนิด คือฝึกให้ตนเองสังเกตภาวะเกิดดับของความคิด เป็นขั้นที่เราต้องการ เพราะแก้ปัญหาความคิดขั้นถาวรได้จริง ในขั้นนี้หากเห็นบ่อยๆ ท่านจะค่อยๆรู้ได้เองว่า ความคิดคือสิ่งสิ่งหนึ่ง ซึ่งอิงอาศัยเหตุปัจจัยหลายๆสิ่ง ตัวของความคิดเองไม่ได้สร้างตัวมันเองขึ้นมา และตัวมันเองก็ไม่ได้เป็นสิ่งซึ่งมีอยู่จริง เป็นเพียงการสืบทอดกระแสธารมายาซึ่งหล่อเลี้ยงด้วยภาพ เสียง กลิ่น รส สัมผัส ล้อมรวมความจำได้หมายรู้ เกิดเป็นความคิดคำนึง แปลความหมายต่างๆ โดยมีใจเป็นผู้ยึดมั่น ว่าความคิดนี้เป็นตัวเป็นตนของเรา หากเราฝึกเห็นความจริงของการหลอมรวมนี้บ่อยๆ การเสพติดความคิดไม่ว่าจะเป็นเชิงบวกหรือลบ ย่อมลดน้อยลงไปเอง ถึงตอนนี้ความทุกข์ในชีวิตย่อมเหลือไม่มากนัก หรืออาจถึงขั้นไม่มีเลยก็ได้ ทุกอย่างเริ่มต้นง่ายๆ ผ่านการดูแลความคิดของเราแต่ละขณะแต่ละขณะในชีวิตประจำวัน ขณะที่ท่านใช้ชีวิตไม่อยากให้ท่านละเลย ปล่อยผ่าน เพราะความคิดทำงานอยู่ตลอดเวลา แม้ขณะที่ท่านอ่านข้อความนี้อยู่ ความคิดยังคงทำงานของมันอย่างต่อเนื่อง และถ้าเรามองไม่เห็น มันจะเข้าควบคุมชีวิตของเราทันที แด่ความรักก่อนจะสายเกินไป รักษาไม่ให้พังง่ายกว่าปล่อยให้พังแล้วค่อยมาซ่อม ในความสัมพันธ์ที่แตกร้าวไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัวหรือคู่รัก การประสานรอยร้าวนั้นเป็นเรื่องยาก ต้องใช้ทั้งเวลา ความอดทน และกำลังใจที่สูงมาก โดยทั่วไปแล้วจะมีฝ่ายหนึ่งที่พยายามประคับประคอง ขณะที่อีกฝ่ายยังคงทำตามความเคยชินเดิมๆ ท้ายที่สุด ฝ่ายที่ประคับประคองก็ค่อยๆเหน็ดเหนื่อย หมดกำลังใจ จากความหวังที่มีเริ่มกลายเป็นความชินชา พัฒนาไปเป็นความโกรธและเกลียด ถึงจุดหนึ่งจากความสัมพันธ์ที่แตกร้าว กลายเป็นความสัมพันธ์แตกหัก นี่คือความจริงที่เกิดขึ้น ในความสัมพันธ์ของคนจำนวนมาก ความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน เป็นสิ่งซับซ้อนและเปราะบาง ปลายทางของความสัมพันธ์เป็นเช่นไร ขึ้นอยู่กับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่แสดงออกต่อกันในชีวิตประจำวัน ก่อนที่รอยร้าวจะเกิด ก่อนที่จะเดินทางมาถึงจุดแตกหัก หมดทางแก้ไข ดูแลความรู้สึกของกันและกันเสียแต่วันนี้ ไหนๆก็พบกันแล้ว ไหนๆก็รักกันแล้ว อย่าละเลย ทิ้งขว้าง คิดว่าไม่เป็นไร เพราะคำว่าสายเกินไปมีอยู่จริง ปล.รักกันว่ายากแล้ว รักษาความรักยากกว่าหลายเท่า เวลาทุกข์ดูดีๆ ใจยึดอะไรอยู่ สิ่งใดที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ได้ ย่อมหมายความว่าเราได้เอาใจไปผูกโยงกับสิ่งนั้นแล้ว บางครั้งผูกทางตรง แต่หลายๆ ครั้งก็ผูกทางอ้อม ยึดสิ่งใด สิ่งที่ยึดย่อมให้ทั้งสุขและทุกข์แก่เรา หากสิ่งนั้นเป็นอย่างใจเราก็สุข หากสิ่งนั้นไม่เป็นอย่างใจเราก็ทุกข์ การที่จะลดความทุกข์จึงมีอยู่สองวิธีด้วยกัน 1. คือทำให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจ ซึ่งวิธีนี้คงเป็นไปไม่ได้ ก็คงจะทำได้เพียงบางครั้งบางคราวเท่านั้น 2. คืออย่าเอาใจไปยึดมั่นในสิ่งต่างๆ วิธีนี้ก็ไม่ง่าย ต้องใช้เวลาฝึกฝน เคี่ยวกรำตนเอง ใช่ว่านึกจะทำก็ทำได้ทันที พูดให้เห็นภาพขึ้นอีกนิด วิธีแรกก็คือการจัดการแบบทางโลก วิธีที่สองก็คือการจัดการแบบทางธรรม ในยุคนี้เราอาจต้องทำสองวิธีไปพร้อมๆกัน คือทำมันทั้งคู่ อย่างแรกต้องหมั่นเตือนตน ไม่ให้หลง ไม่ให้ไหล จะยึดถือจะคาดหวังอะไรก็ให้มันน้อยๆหน่อย พร้อมกันนี้ก็ต้องตั้งใจดูแลหน้าที่จัดการอะไรๆในชีวิตให้ดี ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ประมาทละเลยในการดำเนินชีวิต ทุกวันนี้คนเรามีความทุกข์กันง่าย เพราะชีวิตซับซ้อนมากขึ้น สิ่งที่เราเอาใจเข้าไปยึดก็มีหลายอย่างมากขึ้น ถ้าเป็นการผูกเชือกเราก็มีเงื่อนหลายปม ผูกตัวเองไว้กับอะไรต่อมิอะไรหลายอย่าง หากวันนี้เรากำลังมีความทุกข์ ก็ขอให้ใช้สติมองให้ดี มองให้เห็นว่าเราเอาใจไปเกี่ยวไว้กับอะไร สิ่งใดที่ทำให้เรามีความทุกข์ได้ ย่อมหมายความว่าเราได้เอาใจไปผูกไว้กับสิ่งนั้นแล้ว ยึดในรูปธรรม ยึดในนามธรรม ยึดในสถานการณ์ ยึดในของ ยึดในคน ยึดอะไรอยู่ อย่าไปคิดไปหวังว่าจะหนีพ้น จะเร็วจะช้าถึงอย่างไรเราก็ต้องมีความทุกข์ เพราะสิ่งนั้นอย่างแน่นอน เราจะดีกว่าเดิม การมองเห็นความชั่วร้ายของตนนับว่าเป็นความดีอย่างหนึ่ง เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เราเกิดความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ภาษาธรรมเรียกว่าหิริโอตตัปปะ หรือความละอายใจต่อบาป สิ่งนี้คือคุณสมบัติพื้นฐานของมนุษย์ที่ทำให้เราแตกต่างกับสัตว์โลกชนิดอื่น กลับมาติดตามรับฟังบทความจากเพจ Facebook คุณพศิน อินทรวงค์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ